สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูอูมในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการกำเนิดเสียง เสียงที่เกิดจากธรรมชาติกันนะคะ แต่เอ๊ะนักเรียนเคยสงสัยกันไหมคะว่าเสียงเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราได้ยินเสียงได้อย่างไร ครูอูมมีคำตอบให้นะคะ ไปดูกันเลย เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ซึ่งเมื่อวัตถุสั่นสะเทือนจะทำให้เกิดคลื่นเสียง คลื่นเสียงเหล่านั้นจะถูกส่งผ่านตัวกลางอย่างเช่น อากาศมายังหูของเราค่ะ จึงทำให้เราได้ยินเสียงเหล่านั้นนั่นเอง เสียงจากธรรมชาตินะคะ เป็นเสียงที่มาจากแหล่งธรรมชาติต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเรา มาฟังกันเลยค่ะ
เป็นเสียงน้ำไหลค่ะ อ่า เสียงของน้ำไหลนะคะ ก็จะดังจอกจอกนะคะ ต่อไปเป็นเสียงฝนตกฟ้าร้องค่ะ เสียงฝนตกนะคะ ก็จะดังสู้สู้นะคะ ส่วนเสียงฟ้าร้องนะคะ ก็จะดังเปรี้ยงเปรี้ยงนะคะ ต่อไปเป็นเสียงของลมค่ะ อ่า เสียงลมก็จะดังฟู่ฟู่แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาเล่นเกมทายเสียงที่เกิดจากธรรมชาติกันค่ะ คอควายนะคะ เสียงฝนตกฟ้าร้องนั่นเอง ข้อใดเอ่ย เสียงดังฟู่ฟู่ ขอไข่นะคะ อ่า มา ต่อกันเลย ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า เสียงที่ได้ยินอยู่นี้คือเสียงอะไรเอ่ย กอไก่ ขอไข่ หรือขอควาย คำตอบก็คือ ขอไข่นะคะ เสียงน้ำไหลนะคะ
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการเรียนเรื่องการกำเนิดเสียงเสียงของธรรมชาตินะคะ แล้วพบกับคุณครูอูมได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ